สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ เจอกับยุ้ยหงคือเก่าครับเพื่อนๆครับ มื้อนี้ว่าจะพาเพื่อนๆมาเบิ่งบักม่วงดองที่ยุ้ยหงดองไว้เนาะครับเนาะเพื่อนๆเนาะ ก็มีอยู่คลิปหนึ่งครับที่ยุ้ยหงเฮ็ดคลิปดองบักม่วงเนาะครับเนาะเพื่อนเนาะ แล้วก็ ปิดถังไว้ประมาณ15วันนี่ก็เลยมาหลายวันแล้วครับเพื่อนครับ ว่าจะมาเปิดถังบักม่วงดองให้เพื่อนๆเบิ่งกันเนาะครับเนาะ แล้วก็ จะเอาไปเฮ็ดบักม่วงแช่อิ่มครับผม บักม่วงแช่อิ่มเอาไปออกไปขายเนาะครับเนาะเพื่อนเนาะ เฮ็ดง่ายๆครับ เอาบักม่วงแช่อิ่มมาปอกเปลือกแล้วก็มาคลุกกับน้ำตาลเนาะครับเนาะ สูตรของยุ้ยหงเองเนาะครับเนาะเพื่อนเนาะ เฮ็ดง่ายๆครับผมเป็นแนวทาง ไปเบิ่งกันครับเพื่อนครับ นี่ถังบักม่วงครับเพื่อนครับ ก็เลยมาหลายวันแล้วล่ะครับเพื่อนครับ ตั้งแต่ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้แหละครับเพื่อนครับ ก็จะเก็บออกมาแล้วก็ ล้างน้ำเนาะครับเนาะเพื่อนเนาะ จะเก็บใส่กะละมังนี่ครับ หอมครับเพื่อนครับ หอมหอมหอม มะม่วงดอง ดองเองเลยครับนี่ เอาแล้วเนาะ นี่ครับเพื่อนครับ แล้วก็ล้างน้ำ ล้างน้ำสะอาดครับ นี่ครับเพื่อนๆครับมะม่วงดองเนาะครับเนาะ ยุ้ยหงก็จะปอกเปลือกออกแล้วก็จะหั่นเป็นชิ้นแล้วก็ จะเอาไปคลุกกับน้ำตาลครับเพื่อนๆครับ นะครับ ปอกออกก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ โอ้เนื้อแน่นๆเลยครับ เนื้อแน่นๆ ก็จะหั่นประมาณนี้แหละครับปึ๊บ ปึ๊บ สมัยก่อนนี่อยู่บ้านเนาะครับเนาะอยู่บ้านเฮาดองไว้ผู้เฒ่าผู้แก่ดองไว้ครับเพื่อนครับ ดองใส่ไหดองใส่ถังไว้เนาะครับเนาะ เวลามีเวียกมีไร่มีนายามไปเฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็ เปิดถังดองบักม่วงครับโอ้เอาไปกินแซ่บหลายครับเพื่อนครับแก้เมื่อยเนาะครับเนาะ แตะกี้กินฮอดเปียกหมดแล้วครับเนี่ย คันแม่น ตามบ้านเฮาแตะกี้ก็กินเปลือกมันพร้อมเปลือกมันก็จะมันๆเนาะครับเนาะ เปลือกมันจะมันๆ แต่ก่อนก็จะเป็นบักม่วงแก้วครับ บักม่วงแก้วบักม่วงใหญ่เนาะครับเนาะ ทุกวันนี้นี่ บ่ค่อยเห็นครับเนี่ยเห็นแต่โชคอนันต์ โชคอนันต์ เนื้อมันก็จะแน่นๆ ครับ จะประมาณนี้ครับเพื่อนครับ เดี๋ยวตอนคลุกน้ำตาลเดี๋ยวยุ้ยหงจะ ถ่ายเบิ่งใหม่เนาะครับน้องเพื่อนเนาะ ครับเพื่อนๆครับนี่ยุ้ยหงได้เฮ็ดเสร็จแล้วเนาะครับน้องเพื่อนเนาะ ปอกเปลือกแล้วก็หั่นทำเพื่อนครับมันจะเป็นในลักษณะนี้ครับเพื่อนครับ เนื้อแน่นๆเลยครับเนี่ยครับ เนื้อแน่นๆตอนนี้นะครับ เนื้อเขาก็จะแน่นๆเหนียวๆหักก็บ่ค่อยนั่นปานใดนะครับเนาะเนี่ยครับ กันเหนียวๆ เหนียวๆอยู่ครับ ยุ้ยหงก็จะ ใส่น้ำตาลครับเพื่อนครับใส่น้ำตาลทราย น้ำตาลทรายนะครับเนาะน้ำตาลทรายขาว1 กิโลนะครับเนาะใส่เลยครับ ความเค็มความเปรี้ยวอยู่กับมะม่วงแล้วเนาะครับเนาะเพื่อนเนาะ ม่วงดองมันมีความเค็มความเปรี้ยวแล้ว คลุกเลยครับ จั่งใดก็ขอบคุณเพื่อนๆครับผมที่เข้ามารับชมเนาะครับเนาะ คลิปของยุ้ยหง อย่าลืมครับเพื่อนครับ กดไลค์กดแชร์เนาะครับเนาะ ฝากแหน่เด้อเพื่อนๆ ฝากเป็นกำลังแรงใจให้กับยุ้ยหงแหน่เนาะครับเนาะ ปกติแล้วก็จะถิ่มไว้ประมาณ 1 คืนแหละครับเพื่อนครับ แล้วก็จะนำไปขายได้เลยเนาะครับเนาะ มะม่วงแช่อิ่ม ทำง่ายๆ มันก็จะแซ่บพอดีครับเนี่ย กรอบๆ มะม่วงแช่อิ่ม สูตรยุ้ยหงเนาะครับเนาะ โอ้ เฮ็ดง่ายๆครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละครับเพื่อนครับ มาเฮ็ดมาให้เพื่อนๆได้เบิ่งกันครับ เฮ็ดง่ายๆ เป็นแนวทางก็ได้เนาะครับเนาะ นี่เป็นแนวทางดีๆ ยุ้ยหงก็เฮ็ดแบบนี้แหละครับ ไปขายรถผลไม้สดพร้อมทานเนาะครับเนาะ คลิปนี้ยุ้ยหงต้องขอลาไปก่อนครับเพื่อนครับ สวัสดีครับ